วันนี้เรามาทำเมนูมันฝรั่งผัดหมูกันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีเนื้อหมูสันนอกหรือสันในก็ได้ แล้วแต่ชอบ มันฝรั่งนะครับ ปอกเปลือกให้เรียบร้อย กระเทียม ทุบให้ละเอียด แล้วก็สับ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  จากในภาพเลยนะครับ ให้ละเอียดเอียดเลย ถึงจะหอมอร่อย เวลากินจะได้ไม่เป็นก้อน แล้วก็จะมีพริกนี่เก็บจากสวนข้างบ้านเลยนะครับ พริกขี้หนูหรือพริกชี้ฟ้า พริกอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะชอบนะครับ มาหั่นชิ้นเล็กๆ ได้ก็ประมาณนี้ พริกกระเทียม ใส่ตามชอบนะครับ มันฝรั่งเราก็ปอกเปลือกเรียบร้อย หั่นเป็นลูกเต๋า อุปกรณ์ก็จะมีเครื่องปรุงก็จะเป็นโรซ่านะครับ ตัวนี้น้ำมันหอย ผงชูรส ซีอิ๊วขาว หรือน้ำตาลแล้วแต่ชอบนะครับ แต่โรซ่าตัวนี้มันปรุงมาสำเร็จหมดละ เราก็ใส่ตามที่เราต้องการเลย ปรุงรสนิดหน่อย อย่างแรกเลยก็นำมันฝรั่งไปทอดผัดกับน้ำมันนะครับ ให้พอมันนุ่มๆนะ หอมๆ สุกแล้วเราก็ตักน้ำมันออกนิดนึง พอให้เหลือติดกระทะ เพื่อที่เราจะเอามาผัดเจียวหอม เจียวพริกนะครับ ได้ที่ละ มันฝรั่งของเรา หอมเชียว ต่อไปแล้วก็กระเทียมพริกผัดพร้อมกันเลย ไม่จำเป็นต้องผัดให้สุกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งเกิน ผมไม่ชอบแห้งๆเท่าไหร่ ผัดพอหอมนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลย ไม่ต้องสุกมาก ไฟไม่ต้องแรงมาก ปานกลางนะ ต่อไปก็นำหมูใส่ผัด ให้เข้ากันคลุกเคล้าไปเรื่อยๆ จนหมูสุกนะครับ ค่อยๆ ผัดไป ตอนนี้เราก็จะเริ่มเร่งไฟละ ให้มันร้อนนิดนึง สาเหตุที่เราใช้กระทะไฟฟ้า เพราะว่าเผื่อบางคนที่อยู่หอพัก อยู่คอนโด อยู่ในพื้นที่ต่างๆ ที่ไม่มีเตาแก๊สนะครับ ก็สามารถทำได้นะ ใส่โรซ่าเข้าไป พอประมาณนะครับ ใส่ผงนัวของเรา แล้วแต่ชอบนะ ผมชอบเยอะหน่อย อร่อยดี ซีอิ๊วขาวใส่เข้าไป พอประมาณนะ เพราะว่าไอ้ตัวโรซ่ามันปรุงละเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีความเค็ม ความหวานของมัน อันนี้ผมเหยาะซีอิ๊วดำไปนิดนึง ซีอิ๊วดำหวานนะครับ มันจะช่วยเพิ่มรสชาติให้กับเนื้อของเรา หมูของเราให้มันหวานๆ <coughs> มันฝรั่งของเรา มันก็จะไอซึมตัวนี้แหละ จะมีรสชาติแบบหวานๆ นิดนึง ติดลิ้น เอาละ สุกแล้วครับ ตอนนี้ได้เวลาตักใส่จานแล้ว หอมฉุยเลยทุกคน ก็ใครที่หาเมนูอะไรไม่ได้ก็ลองทำตามได้นะครับ ง่ายๆ แต่อร่อยชัวร์ เนี่ย มันฝรั่งนี่แหละ คลุกกับข้าวนี่อร่อยมากเลย ใครไม่เคยทำไม่เคยกินนี่ลองดูนะครับ รับรองจะติดใจ ถ้าไม่ใส่พริกให้เด็กๆ กินก็อร่อยมากนะ แค่นี้แหละ จบเลย หอมมาก บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะครับ จุ๊บ